คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์แกไปปรากฏตัวอยู่ที่สภาแล้วบอกมาตามดูว่าลุงป้อมจะมาประชุมไหม
คุณพร้อมพงษ์ ค่ะ ใช่มาดูว่าพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะมาทำงานหรือเปล่าพุธพฤหัสเป็นหน้าที่สสต้องมาประชุมสภานี่คุณพร้อมพงษ์ก็เลยบอกว่านี่มาตามดูนะคะแล้วที่บอกว่า ลุงป้อมวันที่3เนี่ยคุณไพบูลย์บอกว่าท่านลาประชุมคุณพร้อมพงษ์คำนวณออกมาให้เสร็จสรรพเลยอ้าวถ้าอย่างนั้นเท่ากับลาประชุม98ครั้งเป็นการใช้การลาบังหน้าเกือบ 90% นี่ยิ่งคุณไพบูลย์มาแจ้งว่าพลเอกประวิตรเตรียมคืนเงินเดือนสสที่ได้รับมาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยถามว่าความรู้สึกช้าไปไหม น่าจะจำนนต่อหลักฐานเพราะความผิดสำเร็จแล้วยืนยันผมไม่ได้ร้องมั่วๆนะถ้ามั่วจริงอ่ะบิ๊กป้อมคงไม่คืนเงินแบบนี้หรอกแต่คนที่มั่วคือคุณไพบูลย์นั่นแหละไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดแล้วผมอ่ะ
หมายถึงตัวคุณพร้อมพงษ์ที่บอกว่าพรรคจะเจอ
ตัวคุณพร้อมพงษ์อ่ะ พรรคที่คุณพร้อมพงษ์เป็นสมาชิกอยู่จะเจอกับการล่มสลายตั้งแต่10 ตุลาเป็นต้นไปนี่คุณไพบูลย์พูด
คุณพร้อมพงษ์บอกผมไม่ได้เป็นสมาชิก
ผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองอะไรแล้วทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคอื่นดังนั้นไม่มีแกนนำพรรคคนไหนมาสั่งการผมได้และผมก็ไม่ได้รับจ้างใครมาร้องเรียนด้วยรับงานนี้มาจากพี่น้องประชาชน
บอกถึงขนาดไอ้ที่มาแถลงข่าวว่าพลเอกประวิตรจะคืนเงินที่ได้รับมาตั้งแต่รับตำแหน่งสสรู้สึกช้าเกินไปไหม
จำนวนต่อหลักฐานใช่ไหมความผิดมันสำเร็จไปแล้ว
โอ้ มีความดุเดือดกันอยู่ในยามที่การเมืองข่าวน้อยเอามีสักหน่อยนะ
ถ้ามั่วจริงพลเอกประวิตรไม่คืนเงินหรอกครับ แล้วคืนเงินเนี่ยน่าจะจำนนต่อหลักฐานผมแปลกใจนะครับทำไมมีนักกฎหมายใครเนี่ยน่าจะโง่เขลาเบาปัญญา ไปแนะนำพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างนี้ว่าให้คืนเงินไอ้นี่เท่ากับยอมรับนะครับ ในทางกฎหมายหรือไปปรึกษาบอกว่าถ้าคืนเงินแล้วจะบรรเทาโทษลงมา ลักษณะไปดู ข่าวเรื่องการคืนทองกันมากหรือเปล่าถ้าผมเป็นพลเอกประวิตรผมแนะนำเลยเรียกไอ้คนที่แนะนำตรงนี้นะน่าจะหวังดีและประสงค์ร้ายไปเรียกมาตบศีรษะสักหนึ่งครั้งแล้วก็ไล่ออกไปเลยเพราะแนะนำอย่างนี้น่าจะแนะนำผิดๆก็เรียกตกม้าตายนะครับ แล้วเรื่องนี้เขาเรียกว่าจนมุมครับ คืนเงินไม่มีประโยชน์หรอกครับอย่าเสียงดังนะครับ เดี๋ยวพลเอกประวิตรได้ยิน คุณไพบูลย์ให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความที่สน.หัวหมากสน.หัวหมากไม่รับครับผมก็ตรวจต่อครับบอกไว้เลยคุณไพบูลย์ เตรียมให้พลเอกประวิตรไปชี้แจงต่อปปช. เรื่องแรกจนมุมครับเรื่องที่สองคามุมผมขอท้าคุณไพบูลย์เลย ผมมีทั้งหมดนะครับที่จะตรวจสอบพลเอกประวิตรถ้ายังไม่ลาออกนะ อย่างชายชาติทหารถ้าผมแนะนำได้ผมขอให้ลาออกเถอะผมจะหยุดตรวจสอบถ้าเลือกจะดื้อตาใสต่อไปนะครับผมก็จะตรวจฐานภาพหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่ ภาคที่หนึ่ง คลิปปิดวิญญาณลุง ภาค2ลาสถานโลก ภาค3นักบุญ ทุนชาวบ้าน เดินทางหรูกินอยู่สบาย ภาค4วงศาคณาญาติเป็นพิษและภาค5นารี และบริวารเป็นพิษเอามาปิดจบกันเลยงานนี้ท้ากันเลยแต่
ท้าอะไรอ่ะ
ท้าดีเบตค่ะ
กับใคร
ท้าคุณไพบูลย์ดีเบตกันไหมเป็นนัดหยุดโลกไปเลยจัดที่ไหนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีตั้งแต่ภาค1ถึงภาค5ค่ะที่คุณพร้อมพงษ์ไล่
มีเงื่อนไขต้องให้ลาฝ่ายละชั่วโมง
ใช่กติกาคือให้เวลาคนละชั่วโมงหนึ่งเท่ากันให้ถ่ายทอดสด อย่าเหมือนกับคุณเรืองไกรนะอยู่ดีๆก็เดินออกจากรายการไปดื้อๆ
มันมีรายการหนึ่งพูดอยู่ในคุณเรืองไกร ลุกออกไปเลย ท่านผู้ชม คนสามารถย่อมไม่ปล่อยผ่านวันหรอก
คุณสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษก
คนใกล้ชิดพลเอกประวิตรอ่ะ
และเป็นรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐด้วยบอก คุณพร้อมพงษ์เนี่ยได้อามิสสินจ้างหรือเปล่าถึงขยันร้องเรียนอาจจะเป็นเหตุทำให้คุณแพทองธารเดือดร้อนนะอาจจะไม่ได้เป็นนายกต่อถ้าพรรคที่สังกัดถูกยุบบอกพลเอกประวิตรยื่นหนังสือไม่รับเงินเดือนและคืนเงินเดือนทั้งหมดต่อสภาผู้แทนราษฎรแล้วมาพุ่งเป้าถึงพลเอกประวิตรคนเดียวทำตัวเหมือนแมลงวัน แมลงวันก่อความรำคาญนี่ผมเคยเตือนหลายครั้งแล้วนะคุณพร้อมพงษ์อย่าไปเป็นเบี้ยให้เขาหลอก ทีนี้ถามว่าเอาแล้วการลาประชุม 90% ในสมัยประชุมมันเป็นลาไม่ถูกต้องตามระเบียบหรือเปล่าคุณสามารถ
คุณสามารถย่อมบอกว่าถ้าประธานอนุญาตมันก็คือไม่ได้ขาด
ถูกต้องประธานสภาอนุญาตให้ลาก็แปลว่าไม่ได้ขาดประชุม
ให้มันเท่ากัน วันนี้เองผมถึงบอกว่าอยากให้สื่อมวลชนอธิบายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่ากฎข้อบังคับของสภาเป็นแบบนี้บางคนลาไม่เคยมาเลยแม้แต่วันเดียวเมื่อกี้พี่สื่อบอกว่าลุงป้อมลา 90% แต่บางคนไม่เคยมาเลยแม้แต่วันเดียวก็ไม่ขาดสสครับ แล้วบางคนไม่เคยมาตั้งแต่วันเดียวยังรับเงินเดือนอยู่ก็มีครับ แต่วันนี้พลเอกประวิตรบอกไม่รับเงินเดือนสละเงินเดือนย้อนหลังด้วยอ่ะอันนี้คือสิ่งที่สง่างามแล้วเรียกว่าลูกผู้ชายแต่กลับกันผมกำลังจะบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าให้สสคนไหนลาต้องคืนเงินเดือนเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแต่ถ้าคุณพร้อมพงษ์อยากจะตรวจสอบก็ควรจะตรวจสอบทุกคนไม่ใช่แค่ตรวจสอบคนบางคนคนไหนเป็นศัตรูตรวจสอบคนไหนเป็นพวกไม่ตรวจสอบแบบนี้ผมคิดว่าตาชั่งมันเอียงครับ ความยุติธรรมมันควรบังคับใช้กับทุกคน เหนือสิ่งอื่นใดที่ผมพูดว่าวันนี้หมายจับคดีตากใบมันจะหมดอายุความในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ถ้าเราปล่อยปละละเลยแบบนี้คนที่เสียประโยชน์คือคนที่เขาเกิดเหตุการณ์ เสียใจ โศกนาฏกรรมที่ตากใบนั้นมันฝังคน ในพื้นที่อย่างมากอย่าให้เขาสิ้นหวังกับกระบวนการยุติธรรมครับความยุติธรรมค้ำจุนโลกเรื่องนี้ยังใช้ได้เสมอแล้วไปบริบททั่วโลกที่เขาต้องปฏิบัติตามครับผมถึงบอกครับว่าวันนี้พลเอกประวิตรไม่ได้ใช้สิทธิ์เหนือคนอื่นใช้สิทธิ์เหมือนคนทุกคนบางครั้งอาจใช้สิทธิ์น้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะพี่จ๊อบคะการที่นายพร้อมพงษ์กล่าวอ้างอะค่ะว่าฝ่ายกฎหมายที่อยู่ข้างพลเอกประวิตรเนี่ยเหมือนยังทำหน้าที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายอาจจะเป็นการทำให้ลุงป้อมอะค่ะจนมุมได้อะค่ะ
ไม่หรอกผมมองว่าคุณพร้อมพงษ์เนี่ยแกอ่านกฎหมายคนละฉบับกับเขาหรือเปล่าวันนี้อยู่ในประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญ 2560 เป็นกฎหมายแม่แบบกฎหมายหลักของประเทศกฎหมายใดขัดรัฐธรรมนูญไม่ได้เมื่อกี้ผมเปิดมาเนี่ยไม่ว่าเป็นประมวลกฎหมายอาญาไม่ว่าจะเป็นพรบประกอบ
นั่นท่านผู้ชม อ่ะ นี่ยังไม่พักเลยเดี๋ยววันนี้คงต่อ ใช่ไหม
ค่ะ
คุณพร้อมพงษ์บอกยื่นปปช.แล้วก็มาบอกว่าประธานจะต้องตรวจสอบ ผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์ต้องตรวจสอบด้วยนะ อย่าเห็นว่าเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน ฝากคุณสามารถบอกเหมือนกับว่ามีคนที่หยุดมากกว่าลุงป้อมนั้นน่ะ
ใช่
ถ้าฟังจากคุณสามารถ
ไม่มาเลย แล้วก็ยังเป็นสสแล้วก็ยังรับเงินเดือนอยู่
ใครเหรอ อันนี้ต้องตามกันดู คือเงินเดือนเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่าสสเลือกให้มาสสมีหน้าที่อย่างเดียวนะ
ค่ะ
เขาให้มาประชุม
ใช่ทำหน้าที่แทนประชาชน
เพราะการประชุมก็คือการผ่านกฎหมาย
ค่ะ
แสดงความคิดความเห็นเป็นตัวแทนประชาชน เพราะฉะนั้นคุณสามารถก็ต้องตามดูเอามาบอกว่าใคร ไม่มาเลยนะ เอาต้องน่าสนใจอีก